พ่อรอรอเก้ากับรอแปดจ้าก็
อืม
มีความในนะ นี่ผมก็เย็บเย็บว่า ทำไมต้องเกี่ยวนี้แล้วก็ต้องไปดึง ปีไทยก็สองสี่เจ็ดศูนย์เขาก็ออกไปแล้วนี่
ครับ
เมื่อเมื่อกี้ ถ้ารัชกาลที่เก้าสองสี่เจ็ดศูนย์ ความหมายลึกๆคำถามว่าเขาจะถอดปีคิดหรือเปล่า
เสียงรถไฟ
ปีที่แล้วหวยก็ออก สองพัน โควิดสิบเก้าใช่ไหมเลขล่าง
ครับ
ข้างบนเบิ้ล วันนี้มีเปอร์เซ็นต์หักนะอ่า อ่าเบื้องต้นเราสไตล์ตัวเลขเราเพราะว่าหนึ่งก่อนที่จะมาออก
อืม
สี่สองสองอ่ะ ออก สี่สี่หกก่อนเบิ้ลหน้า และเบิ้ลหลังวันนี้น่าจะหาใช้เลขแค่สองตัว เบื้องต้นวิจารณ์ไปแบบนี้ก่อน
ง่ายๆเลย
ใช้สองตัวแต่ได้สามตัวผมว่าน่าจะง่ายนะ
ใช้สองตัวแต่มีสามตัว
เออพยายามจับให้ได้สองตัวคืออะไรแล้วแถมอีกตัวหนึ่ง หรือว่าได้ได้แปดสี่แบบนี้แล้วก็เอาแปดแปดสี่แบบนี้ นะเอาแบบนี้เลย
เป็นสไตล์บุ๊เขาเรียกเบิ้ลหัก
คือเลือกแปดสี่แปดอะไรแบบนี้ไปเลย
อืมครับ
ถ้าแปดหกก็ แปดหกแปดหกแปดหกแบบนี้เลยผมว่าน่าจะอยู่แบบนี้ แต่ว่าเราต้องไปหาเจาะดูว่าตรงไหนที่ใกล้เคียงที่สุดเราก็ค่อยมายืนยันอันนี้วิจารณ์ลูกไปก่อน
ครับ
ข้อมูลที่มาอีกจุดหนึ่งทำไมถามว่าเราแปลตัวเลขตัวอื่นได้ไหม ปลาสองตัวกับสองกับแปดแล้วล่ะไม่ต้องพูดอะไรเนาะ ในหลวงรัชกาลที่แปดกับที่เก้าครับเนี่ยข้อมูลมานะ
ครับ
แต่ปุ่ม ปลาบูมหิดลนี่คือรัชกาลที่แปดแปดสามตัวแล้วนะตอนนี้ทั้งรวมทั้งปลาย
ครับ
แต่ที่ไปที่มาถ้าปีคิดนะปีคิดก็น่าคิดก็จะเป็นตัวสอดแทรก
อ๋อ